เล่าเรื่องคืนนี้กับเสียงจ่มของยายแตน เอ็นดูลูกชายพระเอกใหญ่ เย็บชุดให้ลูก
เฮ็ดสุดบัดนี้ที่ไหนได้แล้วมาถิ่มให้แม่เฮ็ดคือเก่าหั่ง
ตาขำเนาะ เย็บชุดให้ลูกชายจ้า
เฮ็ดกวนเข็มว่าซั่นก็จักว่าหูเข็มก็จักว่าอยู่
หารูเข็มบ่เห็น ตาบ่เห็นหุ่งเห็นเฮียง
หน้าหลุยหลังอยู่สิได้ใส่บ่ปีเนี่ยเบิดปีคือได้ดูสิซ้ำกันแล้วกับโควิดน่ะชุดสามชุดก็ว่าแต่เจ้าของปักเองบัดนี้ก็มาถิ่มให้แต่แม่แม่ก็หังบ่เห็นหุงเห็นเฮียงสิคุยว่าซั่นเด้เพิ่นน่ะว่าเฮ็ดเองเฮ็ดเอง
ยายเว้าพื้นลูกขี้คุยคักพะนะ
ซื้อมามากองไว้อ้างเที่ยก็เด็กน้อยมันก็ดีอยู่มันมาปักให้ใครแหน่
เทิงจ่มเทิงเฮ็ดเนาะยายเอ้ย
แต่กี้เพิ่นก็ปักเองอยู่ล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยากเฮ็ดงานหลายหลายแนวใช้ความคิดหลายหัวเดียวกระเทียมลีบใช้สมอง
จ่มดีคืออยากหาคนมาช่วยลูกนี่ล่ะ
ยากหลายโยนให้มื้อใดเด็กน้อยมาอยู่นำเขาก็ปักให้ก็ไคแหน่จักหน่อย
หาลูกไภ้มาช่วยเด้อแม่เด้อ
ก็ก็ได้ใส่ก็ก็ก็ญ้อนหมู่เด้บ่แม่นได้ใส่ญ้อนเจ้าของเฮ็ดเองเด้ได้ใส่ก็ญ้อนหมู่ซุเที่ย
ขายหน้าลูกคักยายนี่ แต่ก็เป็นตารัก
แฟนแห่ฮักแฟนเพลงเพิ่นก็ตัดให้แหน่ก็มาแฟนเพลงเพิ่นก็ตัดมาให้ว่ามันมีทุกสี
ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของยายแตนที่จ่มให้ลูกชาย ก็เป็นตารักของเลาเดะล่ะเนาะ จ่มแบบเอ็นดู จ่มคืออยากให้ลูกชายหาลูกไภ้มาช่วยเย็บชุดให้ลูกชายนี่ล่ะ ฟ้าวหาลูกไภ้มาให้ยายเลาเด้อ ไผเป็นลูกชายก็ดาย
เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแม่แต่จะปัก
ไผมักโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้กดติดตามไว้ สิได้บ่พลาดคลิปเป็นตารักนี้ต่อไปจ้า